ตะวันรีวิวสวัสดีครับ มีคำถามมานะครับว่า F117 เลี้ยวยังไงนะครับ มาดูกันครับ
ก่อนดูคลิปนะครับก็อยากให้ดูความสุขที่ได้จากการเล่น F117 กันครับ
เครื่องบิน F117 หรือ Stealth นะครับ ปกติเนี่ยเราจะมีแค่ 2 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ก็คือตัวนี้ที่เป็นแผนซ้ายกับแผนขวานะครับ ซึ่งทำหน้าที่ 2 หน้าที่ หน้าที่แรกคือหน้าที่ aileron นะครับ aileron เนี่ยเวลาที่เราโยกซ้ายขวานี่นะครับ โยกซ้ายขวา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราโยกซ้ายนะครับ ตัวเครื่องบินจะเอียงแบบนี้นะครับ ไม่เลี้ยวนะครับ จะเอียง นี่คือโยกซ้าย ถ้าเราโยกขวาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่รีโมทนะครับ โยกซ้ายปุ๊บเครื่องบินจะ เอียงซ้าย ถ้าโยกไปทางขวาจะเอียงกลับมาขวา หน้าที่ที่2นะครับก็คือหน้าที่ของ elevator นะครับ หรือ up down ที่เราดันขึ้น ลงนี่นะครับ เวลาที่เราดันไปตรงนี้ เครื่องบินที่กำลังบินตรงๆอยู่เนี่ยก็จะบินมุดลงมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราดึงขึ้นเครื่องบินก็จะบินเชิดหัวขึ้นไป อันนี้เป็นวิธีการบิน ซึ่งจะแตกต่างกับตัวเครื่องบินที่เป็นเครื่องบิน4 Channel นะครับ จะมีอีกช่องหนึ่งที่เราเรียกว่า rudder rudder จะอยู่ที่ตรงหางเสือที่จะโยกซ้ายโยกขวาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องบินที่ไม่มีนะครับ เราจะใช้ทำการ mix ซึ่งปกตินะครับ ในตัวรีโมททั่วไปเนี่ย เราจะใช้คำว่า elevon นะครับ หรือบินแบบ mix การเลี้ยวนะครับ เราจะต้องผสมผสาน 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเราจะเอียงก่อนนะครับ สมมุติว่า เราตั้งใจว่าจะบินมาแล้วเราจะเลี้ยวยูเทิร์นกลับไปทางนี้นะครับ วิธีการเริ่มต้นเนี่ยให้เราโยกทางซ้ายนี่นะครับ โยกซ้ายเพื่อให้ตัวเครื่องบินของเราเอียงก่อนนะครับ เอียงมาประมาณสัก 45 องศาก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำการดึงตรงนี้ลงนี่นะครับ พอโยกซ้ายเสร็จเราก็ทำการค่อยๆดึงลง เครื่องบินเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการบินแบบเอียง พอเราดึงปุ๊บหัวของเขาเนี่ยจะถูกเชิดขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นการกินลมมาแบบนี้ แล้วก็จะค่อยๆเอียงมานะครับ พอเครื่องบินกลับมาในทิศทางที่เราต้องการแบบนี้เรียบร้อยเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องดันไปทางขวานะครับ ให้เขาเอียงกลับมาที่ทางขวาเหมือนเดิม แล้วส่วนไอ้ก้มเงยเนี่ยเราก็ไม่ต้องแล้วนะครับ เราก็ปล่อยไปอย่างนี้ ทีนี้เวลาเราจะเลี้ยวกลับนะครับ พอเราบินมาอย่างนี้ปุ๊บ ให้เราดันซ้าย เครื่องบินจะเริ่มเอียงครับ เราดึงนะครับ เครื่องบินก็จะเริ่มเชิดหัว เชิดหัววนกลับมาเป็นทิศทางนี้นะครับ พอวนกลับมาเสร็จ เราคืน ตัว up down นะครับ ให้มาอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ปล่อยตรงนี้ดันไปทางขวา เครื่องบินก็จะเอียงกลับมาแบบนี้
เรามาดูกันนะครับ จะสังเกตว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยจะใช้วิธีเอียงนะครับ ด้วยการใช้ aileron เนี่ยฮะ แล้วเราก็จะดึงหัวเชิดขึ้นนิดๆก็เหมือนเวลาที่เราบินแล้วเรา up ขึ้น ตัว stick ก็จะใช้ด้านขวาด้านเดียวนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นคันเร่งอย่างเดียว เนี่ยก็ดึงแตะมาเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงมาเรื่อยๆได้เลย
เล่น F117 จะเลี้ยววงแคบหรือวงกว้างขึ้นอยู่กับ stick ที่เราโยกเลยนะครับ ถ้าต้องการให้วงแคบ เราใช้โยกเยอะ แต่ต้องการให้วงกว้างหน่อย เราก็จะโยกน้อยหน่อยนะครับ เราบินขึ้นสูงอย่างนี้ก่อน พอเชิดขึ้นแล้วเราค่อยเลี้ยว พอเลี้ยวเนี่ยมันจะมีอาการซุกลงมา ก็จะกลับมาแบบนี้ได้ แต่ถ้าเราบินในทิศทางนี้เลย แล้วเราเลี้ยวเลยเนี่ย โอกาสที่จะ ซุกลงเนี่ยมันจะมีสูง จะใช้วิธีการขึ้นก่อน เชิดขึ้น เลี้ยว แล้วเดี๋ยวก็จะได้องศาที่พอดีแล้วก็สวยงาม
ทีนี้มาดูลำนี้นะครับ ลำนี้ทดสอบติดดักแฟนนะครับ แล้วก็ใส่ล้อ พอขึ้นไปปั๊บเนี่ยครับ วิธีจะเลี้ยวเราก็จะใช้วิธีการ ดึงให้เอียงก่อนเห็นไหมฮะ เอียงด้วยตัว aileron เนี่ยเราดันซ้ายนะครับ แล้วเราก็ดึงหัวให้มันเชิดขึ้นนิดๆ เราสามารถทำได้2แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยบินตรงขนานกับพื้นโลก แล้วก็ เอียงแล้วค่อยดึงหัว หรืออีกวิธีหนึ่งเนี่ยจะดึงหัวให้เชิดขึ้นก่อน แล้วก็เลี้ยวเอียงก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ แต่ว่าถ้าป้องกันการซุกเนี่ยแนะนำให้เชิดหัวขึ้นก่อนแล้วค่อยเลี้ยวแบบเหมือนอย่างเงี้ยครับ เชิดหัวก่อนเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาก็คือดัน aileron ไปทางขวา เวลาที่เลี้ยวเนี่ยเครื่องบินเนี่ยก็จะมีอาการ ลดระดับเพดานบินลงมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพอแตะ ความเร็วได้เข้าโค้งได้เนี่ยก็จะไปไหลลื่นแล้วก็จะคล้ายๆเหมือนบินเป็นท่าไนเอท นะครับ ที่เวลาบินแล้วปีกเฉียงๆ อันนี้ก็จะต้องอาศัยความเร็วของเครื่องบินมาช่วยด้วยนะครับ พอเราเลี้ยวถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราพอเนี่ยเราก็คืนกลับมาในท่าตรงนะครับ เราก็ดันซ้ายมา ลองดูลำนี้นะครับ เชิดหัวขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็เอียงตัวเครื่องบินด้วย aileron แล้วก็ทำการเลี้ยว
อันนี้ก็เป็นวิธีการเลี้ยวอย่างง่ายๆของเครื่องบิน F117 นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุกตะวันรีวิว สวัสดีครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุกตะวันรีวิว สวัสดีครับ